ลองนึกย้อนไปถึงความหลงใหลในเกม Open World เกมแรกของคุณ ความรู้สึกเหมือนได้ค้นพบอะไรใหม่ๆ ทีนี้ลองเปรียบเทียบกับเกมล่าสุดของคุณดู มันให้ความรู้สึกเดียวกันไหม ในช่วงหลังมานี้มีเกมมากมายนะครับที่สามารถจะต่อยอดความเป็น Open World ของมันได้ ให้อิสระกับผู้เล่น ให้ทางเลือกที่มีผลกระทบต่อโลกของเกม แต่ก็ยังมีอีกหลายเกมนะครับที่ทำออกมาเพียงเพราะว่ามันทำเงิน จนบางครั้งเนี่ยเขาเอาคำว่า Open World เนี่ยมาเป็นจุดขายด้วยซ้ำ
Open world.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 
ในห้องประชุมของผู้พัฒนาเกมเนี่ยก็คง feel แบบเกมที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นเกม Open World ทั้งนั้น งั้นเรามาทำเกม Open World ทั้งที่ถ้าคุณทำเกมเส้นตรงมาผมว่ามันน่าจะสนุกกว่าด้วยซ้ำอย่างหลังๆมานี้เราจะเห็นเกมหลายค่ายที่เคยทำ Open World และกลับมาสู่รากเหง้าของตัวเองอย่าง Mafia หรือ Dead Island ที่ภาคแรกเนี่ยก็ยังเป็น Open World แต่พอมาในภาค 2 เนี่ยเขาก็ปรับลดเหลือแค่การเปิดแค่บางพื้นที่เป็นฉากต่อฉากไป ซึ่งมันทำให้โลกของเกมเนี่ยมีความละเอียดมากขึ้น แล้วก็น่าค้นหามากยิ่งขึ้น ผมคิดว่าเกม Open World ที่ดีเนี่ยหลักๆเลยคือต้องมอบประสบการณ์การผจญภัยให้กับผู้เล่นได้ ต้องมีโลกที่ไม่ว่างเปล่า พร้อมให้ผู้เล่นเนี่ยได้ออกสำรวจ แล้วก็ค้นพบอะไรใหม่ๆด้วยตัวเอง แต่ทุกวันนี้มันยังเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่า เกม Open World ที่ไม่น่าหลงทางเหมือนเมื่อก่อน ย้อนกลับไปช่วงที่ผมยังเรียนประถมเนี่ย ผมได้ลองเล่นเกมเกมหนึ่งครับ เป็นเกม Open World เกมแรกที่ผมได้ลองจับเลย นั่นก็คือ GTA San Andreas ณ ตอนนั้นจุดประสงค์ของผมมันคือแค่อยากเล่นกับเพื่อน เพราะว่าจำได้ว่ามันมีเป็น mod หรืออะไรสักอย่าง หรือว่ามันเป็นของเวอร์ชัน PS2 ก็ไม่รู้ที่เราสามารถที่จะให้เพื่อนเนี่ยเข้ามาเล่นด้วยกันได้ จำได้ว่าสมัยนั้นเนี่ยคือเราแค่ไล่ยิงชาวบ้านเขา
Nice.
ไล่หนีตำรวจแค่นั้นเอง ผมไม่ได้รู้จุดประสงค์ของมันด้วยซ้ำว่าเกมมันให้ทำอะไร จนกระทั่งโตมาหน่อยเนี่ย สักช่วงปี 2011 เนี่ย เกม Open World RPG เกมแรกที่ผมได้ลองเล่นเนี่ย ก็คือ Skyrim
Dragonborn.
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> โอ้โห ย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ย ผมได้ลองเล่นมันครั้งแรกแล้วผมรู้สึก ผมตื่นตาตื่นใจกับภาพมากครับ ผมเล่นไปได้ระยะหนึ่งแล้วผมก็เพิ่งรู้ตัวว่าผมแม่งไม่ได้เล่น quest หลักเลย ผมเล่น quest ที่เป็น quest guild อะครับ เราเข้าไปในเมืองเมืองแรกใช่ไหมเพื่อไปคุยกับพระราชาว่ามีมังกรจะมาบุกนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ออกไปตีมังกรตัวแรก หลังจากกลับมาผมเผลอไปจิ้มเลือก quest รองสัก quest หนึ่งผมจำไม่ได้ แล้วสุดท้ายแล้วผมก็กลายเป็นสมาชิกของ guild fighter อะไรสักอย่างที่ตอนจบเนี่ยแม่งได้ร่างมนุษย์หมาป่ามาด้วย
เอาตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวกูออกลามึงระวัง
จนผมเพิ่งรู้ว่าเอ้าเนื้อเรื่องหลักไม่ได้ไปไหนเลย เนี่ยแหละครับอีกหนึ่งเสน่ห์ของเกม Open World ผมหลงเข้าไปอยู่ใน quest รองซะจนผมลืมไปเลยว่า quest หลักมันคืออะไร ผมหลงทางแล้ว แต่ผมก็ยังได้การผจญภัยในแบบของผมเอง เพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีเส้นทางการผจญภัยที่หลังจากปราบมังกรตัวแรกแล้วได้ออกผจญภัยไปหาคนนู้นคนนี้คนนั้น แต่ของผมเนี่ยได้ร่างมนุษย์หมาป่ามาก่อนนะครับ แล้วค่อยออกไปผจญภัยต่อ การผจญภัยแบบนี้มันเป็นการผจญภัยที่เราออกแบบด้วยตัวเราเอง เราหลงเข้าไปอยู่กับมันเอง มันเป็นการผจญภัยที่ผมจำได้ไม่ลืมเลยครับ โตมาอีกหน่อยเนี่ยผมได้มีโอกาสลองเล่น Batman Arkham Knight ภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่มีความเป็น Open World สูงมาก ในส่วนของเมืองก็อตแทมเนี่ยมันไม่ใช่เมืองที่ใหญ่โตอะไรครับ แต่การที่มันอัดแน่นไปด้วยรายละเอียดทุกๆส่วนเนี่ยทำให้เราเนี่ยอินไปกับโลกของมันมากๆ ตั้งแต่พวกกีกี้ที่คอยเมาส์แบทแมนหรือพูดถึงเหตุการณ์ของเกมในช่วงเวลานั้นๆ มีครั้งหนึ่งเนี่ยที่ผมกำลังเดินทาง อยู่ดีผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เป็นเสียงดนตรีที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน เลยคิดว่ามันอาจจะมีอีเวนต์บางอย่าง ผมก็เลยเข้าไปดู ปรากฏว่ามันเป็นเหตุการณ์คอตกบางอย่าง ที่ก็แน่นอนครับ มันต้องเป็นหน้าที่ของแบทแมนอยู่แล้วที่ต้องสืบสวน จังหวะนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการเดินทางเพื่อที่จะตามหาเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ในระหว่างที่ผมกำลังเดินทางอยู่ ผมก็เจอกับเหตุการณ์นี้ครับ จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยหัวใจแทบวาย นี่ก็คืออีกหนึ่งเสน่ห์ของเกม Open World นะครับ ที่บางทีเนี่ยแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำอะไรเลย เราอาจจะแค่อยากเดินเล่นสำรวจเมือง แต่อยู่ดีเนี่ยคอนเทนต์ก็วิ่งเข้าหา
Oh, you again. Thank you once again for your help.
And yet, you did not help. Good intentions do not justify murder. Please, leave us in peace.
Fine.
ความเป็น dynamic ของโลก Open World เนี่ยมันจึงสำคัญมากๆ ต่อความรู้สึกของผู้เล่น อินไปกับโลกของมัน เสพติดหรือว่าจม หรือว่าหลงไปกับโลกของมันได้ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะละไปทำอย่างอื่นได้ การที่ได้ดูวิวสวยๆ และสังเกตว่าหอคอยตรงนั้นมีอะไรหรือเปล่า เอ๊ะ ภูเขาตรงนี้มีอะไรไหม ทำไมตรงนี้มีบ้านแปลกๆอยู่ กับการเกมยุคนี้แค่เปิด map ดูตรงไหนมีเครื่องหมาย question mark บ้าง เราค่อยเดินทางไปเสน่ห์ของการได้ออกสำรวจเนี่ยมันหายไป กลายเป็นการ checklist เพื่อที่จะทำแต้มให้ครบ เพื่อจะเปิดหอคอย เปิด map เพื่อจะดูว่ามีอะไรบ้าง มากกว่าการที่เชิญชวนให้คนเนี่ยเดินเข้าไปหา ยกตัวอย่างนะครับ Assassin's Creed Shadow ผมพูดได้ทั้งวันอะเกมเนี่ย โดยในภาคนี้เนี่ยจะมีโหมดการสำรวจอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ จริงๆแล้วก็น่าจะมีมาก่อนสักภาค 2 ภาคแล้วมั้งผมไม่มั่นใจ ซึ่งโหมดหนึ่งเนี่ยจะระบุตำแหน่ง quest ให้เลยชัดเจน แต่อีกโหมดหนึ่งเนี่ยจะเป็นการบอกใบ้มากกว่า quest นี้อยู่ตรงจุดไหน ส่วนไหนของแผนที่ โดยเราสามารถใช้แต้มลูกน้องเราเนี่ยสืบค้นหาสถานที่ของ quest นั้นๆ แต่ผมถามหน่อยว่าอย่างนี้มันเชิญชวนให้เราออกสำรวจตรงไหน แต่โอเค แต้มพวกนี้เนี่ยมันมีจำกัดต่อหนึ่งฤดู แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะหาเพิ่มไม่ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดเราได้ช่วยคนข้างทางไว้จากพวกทหารเนี่ยเขาก็จะมอบแต้มพวกนี้ให้เราเหมือนกัน มันเลยกลายเป็นเหมือนมินิเกมมากกว่าที่จะเชิญชวนให้เราออกค้นหานะครับ แรกๆเนี่ยมันก็สนุกแต่หลังๆมาเนี่ยผมก็ไม่ไหวแล้ว มันให้ความรู้สึกน่ารำคาญซะมากกว่า แต่ยังโอเคที่เขาสามารถให้เราเนี่ยปรับเปลี่ยนโหมดการสำรวจได้ ผมก็เลยปรับไปเป็นให้มัน mark จุดเลยง่ายกว่า
小さな店だが、また来ておくれ。
ผมขอยกตัวอย่างอีกเกมหนึ่ง Starfield โดยในเกมนี้เนี่ยจะเปิดโอกาสให้เราได้สำรวจจักรวาลทั้งจักรวาลจริงๆก็มีหลายระบบจักรวาลมากๆเลยนะครับ แต่ว่าความรู้สึกของผมเนี่ยดาวส่วนใหญ่ของมันเนี่ยเป็นพื้นที่โล่ง โดยจะมีแค่บางดาวเท่านั้นที่มีรายละเอียดเพิ่มเติม แต่เป็นดาวที่มีผลกับ quest หลัก quest รอง การได้เปิดแผนผังจักรวาลและเห็นดาวนับร้อยๆดวงเนี่ยมันก็ตื่นตาตื่นใจนะครับ แต่ผมไม่รู้สึกว่าจะมีดาวดวงไหนที่ดึงดูดให้ผมเนี่ยอยากที่จะจ้ำไป โดยสรุปแล้วนะครับ ผมคิดว่าเกม Open World ที่ดีเนี่ย Setting ก็เป็นสิ่งสำคัญ Quest ก็เป็นสิ่งสำคัญ เนื้อเรื่องก็เป็นสิ่งสำคัญ แต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของเกม Open World เนี่ย คือการเชื้อเชิญให้ผู้เล่นเนี่ยออกสำรวจโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นระบบดาว พื้นที่ในเมือง ทุกๆส่วนเนี่ย ถ้ามันเชิญชวนให้เราออกสำรวจได้ ไปเจอกับสิ่งใหม่ๆ เจอกับเหตุการณ์บางอย่าง มากกว่าการแค่เปิด map เช็คตรงนี้มีอะไรบ้าง หรือแค่เปิดหน้า quest แล้วก็เช็คว่าตรงนี้ต้องไปดาวไหนดาวไหน ผมรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละที่มันจะเปิดโลกให้กับเรา ให้กับผู้เล่นได้ออกสำรวจอย่างแท้จริง